โอ้นกกระยางเต็มเลยค่ะ เขามารอรถเกี่ยวเกี่ยวข้าวลุงนะคะ ลุงเขาพรวนดินเนาะ รถกระยางเอ่อนกกระยางก็รอทานเศษข้าวนะคะ ดูค่ะ เต็มเลยปกติเขาจะไม่อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ เนี่ยดู พอเห็นรถไถพรวนดินนะเขา วิ่งตามเลยค่ะ เมื่อกี้ก็เห็นลุงเขา ยืนเอ่อคุยกับนกกระยางอยู่นะ <laughs> ดูมันเชื่องมากเลยค่ะ ดู นี่พี่ถ่ายในรถนะคะ ไม่ได้ลงไปเนาะ น่ารักมากเลยค่ะ ดู ดู ยืนนิ่งเลย ยืนนิ่งเลย รอทานเศษข้าวนะคะ เดี๋ยวลุงเขากลับมาเขาก็ มันก็ ยืนคอยเชื่องมากเลยค่ะเพิ่งเคยเห็น น่าจะเป็นข้าวตอสองแล้วนะคะ ตรงแถวนี้นะคะ ข้าวตอสองนะ ดูนกกระยางบางตัวเกาะเกาะรถไถเลยนะคะ ข้างไกลๆนู้นพี่มองเห็นนะคะ แต่ กล้องคงดึงไม่ถึงนะคะ กล้องดึงได้แค่นี้เอง <laughs> เกาะหลังรถไถค่ะ นกกระยาง ได้คลิปสั้นๆแล้วค่ะ อยากถ่ายมากเลย ไม่เคยเจอนะ เพราะว่านั่นเนี่ยรถ ดูดูรถไถกลับมาแล้วนะคะ <laughs> รถไถลุงกลับมาแล้ว อืม ดูตัวนี้ก็ยืน อยู่นี่ไม่ยอมไปไหนเลยค่ะเนี่ย โอ้มีนกตัวเล็กๆด้วยนะคะ นกกระจิบนี่ทางนี้นะคะ นี่นะคะ นกกระจิบ โอ้นกกระจิบหลายตัวมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอเคนะคะ คลิปสั้นๆ
다시 못 볼 것 같아.